คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการสแกนจ่ายเงินนะครับที่เราไปร้าน BigShop เพื่อให้ได้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับไปที่สแกนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับที่ร้านค้าเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ code พิเศษสำหรับ BigShop เลย เราก็ทำการสแกนนะครับ พอเราสแกนเสร็จเลยนะครับ ระบบเนี่ยมันจะให้เลือกนะครับว่าเราจะชำระอย่างไร โดยเราใส่ยอดก่อน ตอนนี้ผมจ่ายเข้าไป เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพอขึ้นแบบนี้นะฮะถ้าเราเลือก Big Point เนี่ยเราจะต้องไปดูก่อนว่า Big Point เนี่ยมันเหลือพอหรือเปล่า อันนี้เหลือไม่พอไปฮะร้อยกว่าบาทดังนั้นเราจะไม่จ่ายจาก Big Point แต่เราก็จะจ่ายจากปกติของเราก็คือ คิว อาร์ PromptPay นั่นเองนะครับอ่ะเราใส่เรียบร้อยเสร็จมันจะเกิด คิว อาร์ PromptPay กับตัวของ เอส ซี บี ใครมี เอส ซี บี เข้า เอส ซี บี ใครไม่มีก็กดที่ PromptPay นะครับ คิว อาร์ PromptPay กดเลยฮะ เพื่อให้ระบบเนี่ยมาหลอก คิว อาร์ PromptPay กับเรานะครับอ่ะทำตามขั้นตอนนี้ไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็พอกดปุ๊บนะฮะใส่รหัสของเรานะครับ แล้วก็มันจะปรากฏมา คุณก็ capture PromptPay นี้นะครับ แล้วก็ไปชำระเงินตามปกติใน mobile app ของคุณแอปแอปธนาคารของคุณนะครับ ก็ทำชำระเรียบร้อย พอกลับเข้ามาปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือเราจะได้ สองเปอร์เซ็นต์เด้งกลับมาทันทีเลยฮะ อันนี้คือ payback คืนกับเรา สองเปอร์เซ็นต์กับอย่างรวดเร็วเป็น real time นะทุกคนนะ เออเราได้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าคนที่จะได้ตอนต่อไปก็คือนอกจากเราแล้วนะครับก็คือจะมีร้านค้าด้วยที่ได้เงินคืนกลับไปนะครับ นี่นะครับเรากลับไปดูฮะ ปรากฏว่าในตัวของเราเองเนี่ยไปดูเราไปดูรายงานได้เลยในระบบว่าโอ้นี่ไง เราได้แล้วนะครับจากการที่เราช็อปร้านนี้เราได้สองเปอร์เซ็นต์กลับคืนเรียบร้อย ส่วนร้านค้าเขาก็จะได้เงินทันทีเหมือนกันฮะหลังจากหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ หัก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ แปดร้อยกว่าบาทนี่ร้านค้าส่วนตรงนี้นี่ฮะคนที่แนะนำผมเนี่ยเขาก็ได้ ศูนย์จุดห้า ทันทีเหมือนกันนะคนที่แนะนำเรานะครับและตัวคนที่แนะนำร้านค้าก็รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์